ไม่ดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องแม่ปิ่นน้องเที่ยวและน้องเอลทีเดี๋ยวมืนน้อนี้น้องปิ่นสิพาไปอัพเดตห้องน้ำตอนนี้อยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เหลือเรียบร้อยแล้วห้องน้ำเขาไปแล้วน้องปิ่นไปพาไปเบิ้งทางในที่เป็นเท่าไห่ไปทาไปเบิ้งด้องปินอันนี้คือห้องแรกพี่น้อง่ไปถูลองไว้ก่อนนะ เอ้าวไม่ยอาจับบ่าจับเอ๋เด้๋ยวให้เราไปบ้านทางในห้องแรกห้องเราเปลี่ยนห้องอาบน้ำมีห้องอาบน้ำเปลี่ยนพื้นจแต่ว่เอิ้นเราพื้นเรียงก่อตกแต่งให้มันสวยงามบ้านนี้คนเป็นคนเห็ดเอ้าเออเออวิศวกรเดี๋ยว ดิฉันก่อนขมาตรวจงานทาน้ำยาอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับผมครับรับผมครับผมกมด้วยสิแทงยูครับผมโอเคแงยูกันแพงอยู่กันครับผมแพงอยูแงคบมน้สิีักบัวลกแสัลงสบู วางสบ,บู่แล้วก็มีลาวเอาไว้แขวนเสื้อผ้าหรือว่าผ้าซิื้อตนี่ห้องเล็กของเ้าหองน้ำอันนี้ก็ไปกันที่นี่เป็นกระจกพร้อมใส่กระจกม,มีอ่างไว้ล้างมือห้องที่สองนี่สังเกตกำลังทาอันนี้เยอะห้องที่สองก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำ ห้องที่สามเป็นห้องน้มีสักระมีห้องน้ำสองห้องห้องห้องอาบน้ำหนึ่งรวมทั้งหมดมีเป็นสามห้องสามวันจำลังทาโน,นโนเขียวไปเลยไปเลยเขียนอะไรนี่หนูจะเขียนอะไรไป<ห>พ่อ,ไ,พอไปเล่นกับพี่ทีเอลปะ พี่ทีเอลอยู่ไหนนะีเอลนะใส่ป่ะป้าป้าทีเอลเอ้ยเอลนอยู่ไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เริ่มเว้าเป็นลายคำแล้วค่ะไงิ่มเว้าได้ยาวแล้วบุญดาน้องหน่อยก็ได้เอ้าทีเฮ้ยจังใดเว้าไหมลูกครับ ครับผมเก่งมากเฮ้ยยังไหนไม่ได้นะโนโน่เลยนะเดี๋ยทีเดี๋ยทีค่ะอับน้ำอับน้ำโอ้ซีดมึงก็ไดะซีดฮันสวัสดีครับอับน้ำสวัสดีครับพี่น่ะได้สวัสดีครับครับผมอับน้ำอับน้ำใส่อับน้ำเนี่ยเลยนี่ได้ปลากระลุงมึงก็นด้ขับน้ำอับน้ำบ่ จังเหมียนได้ภาษามือยมาคักอับนำ้ำอับนำ้ำอือ a a ắc, อับนำ้ำคือได้ภาษามือยมาคักเนี่ยแท้หรออืมแอปน้ำอับนำ้ <c ười> บนำเออแอปน้ำเอิอนโผลกับโอ้โอ้อบอกภาษามือยเลยเหาเนาะไปโรงเรียนจังเว้าภาษาลาวจ a a ังเว้าไทยเด้ออับนำ้ำอับน้ำอือจะกินนำ้ำแะกินนำ้ำกินน้ำ วะใครไงอืมวันนี้ทำไมไม่ได้ไปโรงเรียนคะยืดเฉื่อเชื่ยืดเฉื่อเชืใช้ฟันนะยิ้มบ้างลูกเดี๋ยดีดยิ้มบ้างดีดดีดฟันเถะฟันเถะเอียงซิ้งซิงเนี่ยอะไรอะไรหนูจะทำอะไรใช้ฟันเถะทียิ้มบังยิ้มบังฟันฟันน้ำนมอันนี้เอะเอะมือนะจุกกระปุกแนี่นั่งลงเล่นกับพี่เออไป ใส่อ้ํน้ำไม่เที่ยวไหมเหนาเหนาเมื่อกลับน้ำชีดนะฮะขะน้องนั่งเล่นนี่เด้อวหูนะเหนาเหนาตอนนี้เริ่มเว้าได้หลายคำแล้วเริ่มเว้าได้ยาวี่ยงแล้วยิงมาอต้วงยิงปะกับลุงบังดุ้กนี่อะไรบ่อบ่อจับอันน้ำเอี่ยวน่ะทําท้าปเฮ็ดปืนแน่ค่ะคักๆเนาะหูนโอ๊ยจายแอะล่ะ หัวซิฟอฟัดนี่ปล่าลุกขึ้นลุกขึ้นล้มายแอรได้เหรอพอละเรามีแนวดูดฝุ่นยิงเลยยิงพอนี้บางด้วยนะเด้ยล้มายแอร์ละตายแอร์ละเดี๋ยวพาพี่รองยางเบึงรอบๆทางข้างห้องน้ำเดี๋ยวให้เบึงมีทางหน้า นี่น,นี่จะเป็นทั้งหน้ากสิมีต่อไปกสิมีกระจกยั่หัน่นเอาไว้ยามเข้าห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำกสิได้ซองได้หยังสงสัยสีดินบ่พอ,อน,นี่สิได้เอาดินมาใส่เอกเยดินคุกดินอนะครัาพี่น้องไปหยางมือทางข้างมันเป็นลายลอ้อ นี่อันนี้เป็นทางหลังพื้นที่ทางหลังพื้นที่ทางหลังมันกสิประมาณนี้เขายงขยะก็ยังควได้เก็บตอนนี้ห้องน้ำของเฮากะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องห้องน้ำตอนนี้น้องยึปิ้นอยู่เกาะกลางอันนี้คืออยกกกู่เกาะกลางตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วละ่ะตัดหญ้าออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่เหลือก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้ ้วกาท่าน้องเที่ยวปิดเทอมเฮากะสีไปยู่ซอปปลาวน่าจะได้ไปยู่สปปลาวยาวาอยู่พี่น้องเพราะว่าน้องเที่ยวปิดเทอมกระซองเดือนคุณบอกแล้วเฮากะสีเมอ,อยู่สปปลาวแล้วก็สีกลับมาเบิ้งโคกงน้องหน้ายามพันกันมาแวะเบิ้งโคกงน้องหน้านี่ตอนนี้น้องปิ้นอยู่คอกลาง ห้องน้ำเห่ากันหลีว้วเรียบร้อยเพราะว่าอยากให้เฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วเธอละอ่านเธอละย่างไปพี่น้องก็สิได้เฮ็ดงานแนวอื่นอกีกทเฮ็ดอย่างบบทันแล้วมันก็คาลาคาสร้างใจบ้านิพนแล้วกะช่วงนี้บบได้อัปเดตเลยบบค่อยได้อัปเดตช่องเลย,ลยเรากะแยกเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำซอยสร้างพร้อมงบงบมันมา ตอนนี้งบอยู่ที่ตีไปเกือบเจ็ดมืนแล้วเห็นเนาะหกมืนกลัวแล้วเราก็ได้พระอาจารย์พระอาจารย์ยามเพิ่นมากินนมนเพิ่นมาพักมายุ่โคกน้องนามาปรากฏอยุ่โคกน้องนาเพิ่นก็บอกบอกค่อยสะดวกบันไดเพราะ่าสิไปเข้าห้องน้ำยู่ในบ้านยังสีเนาะเพิ่นเป็นผระเพิ่นก็เลย ให้งบมาสามหมื่นบาทเฮ็ดห้องน้ำรละกาะที่เหลือกะเป็นเงินเจ้าของรากาของคุณลุงผู้กำกับอีเค n แนลนำเสนอเพื่อนว่ายังมีส่วนร่วมยังมีส่วนร่วมนำยู่ห้องน้ำยู่โคกน้องนาวาซันเพื่อนก็นเลยไปซื้อกระเบื้องทางในห้องน้ำเป็นกระเบื้องปูพื้นทางในห้องน้ำนั่นแหละมาให้ปูพื้นทงนี้ตีใบประมาณเจ็ดหมื่น ตัวเลขกลมๆพี่น้องยังบวกคิดนั่นคิดนี่กระจิกกะจอกน้อยๆอะนะตอนนี้ประมาณเก็อบมืเพราะว่าเห็ดห้องน้ําปุ่นเปื่อยเห็ดล็อบแล้วก็ทางใน,นมันก็มีแต่ซื้อของมาใส่กับสแตเลสแล้วก็ซักโคกเอากับซื้อ,อย่างดีมาใส่นะพี่น้องก็ซื้อ,อย่างดีมาใส่ตอนนี้ก็เป็นอันแล้วเรียบร้อยแล้วละพี่น้องแล้วไปเที่ยวละย่างเที่ยวละอัน ตัดหญ้าก็ رب, เลี้ยวเรบร้อยแล้วกับที่เหลือก่ะใส่ปุ๋ยต้นไม้แล้วก็แล้วน้องที่เอาปิดเทอมวัางว่าสีได้ไปยุ่สอปรารวงยาวเลยพี่น้องเอาสิเอาบรรยากาศยู่ที่สอปปรแล้วแล้วก็ยุ่กับพ่อเท่าแม่เท่าน้องปิ้นก็สิได้กลับไปยุ่กับพ่อกับแม่ยาวเลยวันนี้น้องเอทีที่เอเปิดเทอมผุนละแต่เนี่ยพีได้กลับมาเลยว่าคิดฮอดโค้งน้องนากต่พกลับมาเบิ่งโค้งน้องนา ตามมาเยี่ยมมาซองบึงเหอนเอาจังซันพี่นอ้องด้านหน้าเอาก็สิมีนอกไม้มีอย่างมาตกแตง<ด>อันนี้<ด><ด>อันนี้ไสดินนีกวะ<ด><ด>ทางหน้าจะมีไสดินนี่ยู่ตอนนี้ไปเท่าไดรแล้วโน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 มาเลยไส้ได้มืดทำมีตัง <laughs> ่มีน no ้ำ no ่ม kind of hmm. to ีน like ้ำ cool. ่ม oh, right. right. ีเขาเข้าหลักฮุกเป็นว่านี่ตีให้กลมๆได้พี่น้องนี่หลักฮุกเลยนี่ฮุกกลัวแล้วครับฮกกลัวแล้วฮุกกลัวแล้ววัชันยังบ่ได้ไล่กระจีกระจอกน้อยๆเด้อนี่เนาะโอ้แหละตายบ่แม่ปินวันนี้นะโอ้หนานไปล้างมือเลย ไปไปล้างมือเลยใครเฮ็ดแม่ได้แผลแล้วโทษเด้อพี่น้องได้แผลแล้วขาใหญ่ดึงอิดบล็อกมาใส่เที่ยวปิดเที่ยวปิดน้ยพ่อ,อยังได้แผลเลยอิดบล็อกก้อนบางญ่เลยตกลงมาใส่เไงบ่แม่ปิ้นโอ๊ะมาเป่าให้แม่เลยไปวิศวกรไปเดี๋ยวค่อยมาตรวจงานนะมาพี่มาฮัลโหลวิศวกรเนี่ยติดแอร์อยู่บ่ ติดแอร์วะนี่เอาแอร์ทำาห้ซาดบ่เที่ยวเวิางงแล้วเนาะด้านหลังกำลังต้อท่อช่างวิโรดพาเพิ่อนสวัสดีครับกำลังต้อท่อน้ำระบายออก เอาให้มันไห,นหลล้วงเลยเด้บอบ่บ่ให้มันขังเด้ห้องน้ำห้องน้ำยังถึงเงินกะช่างวิโรดเป็นคนเห็ดเนานะน,น้ำไหลดีเยอะเอาไปหาน้องไม่หนอะไป,ปะเพิ่งน้องจะได้น้องได้แผลเน้เห็นว่าน้องเห็ดอ,ตตอ,อันนี้โตกใส่ตีนแม่น่ะจนสั้นก้อนอ่อนอิดบอกบักง,ง่ายอ้ ดึงลงมาใส่แม่น่ะน,นันน่นนเบิดแนวเล่นนะ่ะนั่<ส>น<ป>นไวไวนโน,นุ่ไวไวนุ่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 น่นุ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 ่นนุ่นุ่อุ่นุ่นส่นบนุ่นุิบุันุ่นุ่นก่นุ่นุ่นุ่น่น่นี่นนนมน่น่นน่่น่่น่น่่น่นนนน่น่ะบน่ะใส่ ใช้เยยบน้ำกระทอมเฮายงามเวียนก็ได้อยู่นี้แล้วพี่น้องตอนนี้เฮ็ดไ,ไม่เรียบร้อยแล้วเดอ้อพี่น้องบันดไดสร้างใ้เฮ็ดบันไดนี่ฮะเทีย่ยวสร้างในเฮ็ดแม่แม่ <laughs> แม่ปินลงมือเองเลยกับคันใดน้องเอ่าวที่ต๊กดุขนาดเพื้นนันขาเพื้นบ่ถึง เป็นก้ามาถึงเนาะขาสั้นน้องปินก็นเลยเฮ็ดไม่แล้วก็มันโดกพร้อมมันหักมันผุเลยได้เห็ดไม่ตอนนี้เอลทีก็ขึ้นลงง่ายสบายแล้วเพราะว่าเฮ็ดเพื่อเอลทีพากันเฮ็ดยังหันฮะโอ้พี่ฮียานบ่ใช้พี่ฮีอ่ะอุ้ยยานนะอุ้ยพักกันลงยานนะ พีเฮ <Yeah>, yeah. ่บอพีเฮ่พีเฮ่ีเฮบรรยากาศยามมือแรงโคกน้องนาตอนนี้ได้ตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหญ้าเขาก็ตัดเรียบร้อยห้องน้ำก็แล้วเรียบร้อยแล้วหญ้าก็ตัดห้องน้ำก็ตัดเอิญห้องน้ำก็แล้วตัดหญ้าเกียงละขายปิ้งไก่ทับประแดกอยู่บ่เฮา เอาซาดปูเอาบ่าเอาซาดปูนั่งใครปิ้งไก่ทับกระแดกเบ่ม,มีทุนแล้วบ่มีทุนแล้วเบิ้ละปลอมใส่ก่อนใส่เบิม้บมละปลอมใส่ห้องน้ำเบิดแล้วติดฟ้าติดแอร์ป่๊ติดฟ้าติดอแอร์ป่๊อติดฟ้าติดแอร์ป่๊อฟแอร์ไปขี่สบายส,ายสายตอนนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเบิดมซับนี้แล้วล่ะแล้วซับนี้แล้ว บ่มีต่ออย่างอีกแล้วมีแต่สิเอาดินมาใส่นี่น้อยนึงเนาะย่าเห็นบ่มันตกใส่แม่น่ะเห็นบ่เอาทีดึงลงมาน่ะนั่นๆๆโนโอไปไปพูนมันสิทับไปเลยกำาลังดื้อค่ะใหญ่ก็ได้ได้ดื้อคิวคิวมามาเขียเขียเมนเมนเมนนเมนอื้ๆอีหยังก็อีแหว ขี้น้ำขี้น้ำสีขี้ใส่ห้องน้ำเราบอเดี๋ยวคอยขี้ให้มันแล้วกันเด้อขี้น้ำมาสน่นไปไปเล่นเพื่นมันคิวเอามาฝากช่องหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่องแม่ปีน้องทีแอลและน้องเอลทีด้วยนะคะสบายกําลังใจให้พวกเราด้วยคะ่ะสวัสดีคะ่ะบ๊ายบายย่าลืม,ลมกด<อ>ติด ตามช่อง,งแม่ปินไปแล้วไปแล้วค่ะไง